อาหารบิณฑบาต แต่ละวันประมาณนี้ แต่ละวันแต่ละวัน ประมาณนี้อาหารบิณฑบาต ข้าวก็ เกือบเต็มบาตร <laughs> ข้าวก็เกือบเต็มบาตรอันนี้อาหาร ศาลาอเนกประสงค์ ห้องยังไม่เสร็จเลยทำไงเนาะจะได้ เจ้าศรัทธามา ห้องรับรองพระเถระผู้ใหญ่ ยังไม่เสร็จเลย ใครจะเป็นเจ้าภาพช่วยน้อย